รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรายังคงทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปตามวัดต่างๆและเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้วัดนั้นๆวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะแต่เราจะไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่ที่วัดไทรงาม ตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ชมอุโบสถ2ชั้นหลังใหญ่ และศาลาปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชา อันงดงาม กราบนมัสการขอพรหลวงพ่อใหญ่ปางปฐมเทศนา และหลวงพ่อองค์ดำทำด้วยศิลาแลงกำแพงเพชร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดที่ประชาชนเลื่อมใสศรัทธาพากันมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มักจะประสบผลสำเร็จกันแทบทุกราย และในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วัดได้กำหนดจัดงานบุญใหญ่ผูกพัทธสีมา ตัดหวายลูกนิมิต ในระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 7 มกราคม 2567 รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระครูโสภณวชิรกิจ เจ้าอาวาสวัดไทรงาม เพื่อรับฟังธรรมะ และติดตามข่าวสารงานบุญกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร กับท่านผู้ชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระครู โสภณวชิรกิจ เจ้าวาดวัดไทรงามตำบลไทรงามอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร และตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอุโบสถ ในพื้นที่2 ไร่ โดย เป็นชั้นล่างเป็นห้องกรรมฐานสำหรับผู้ที่เข้ามาฝึกจิตภาวนานะ ด้านบนก็จะเป็นสถานที่ บรรพชาอุปสมบทพระภิกษุ <coughs> นะก็เลยเพื่อประโยชน์ใช้สอยนะ ด้านล่างก็เป็นห้องกรรมฐานที่สงบเงียบ นะตอนนี้ก็กำลัง งานไปได้แล้วก็ประมาณ 80% นะก็จะ ทำพิธี นะในการที่จะ ผูกพัทธสีมาตัด หวายลูกนิมิตนะเริ่มวันที่ 30 ธันวาคมปีนี้นะแล้วก็ ไปตัดหวายวันที่ 7 มกราคม 2567 ฉะนั้นก็จึงขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านทุกคนมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี ในครั้งนี้ นะเพื่อ จะได้เจริญ จรรโลงพุทธศาสนาของเราให้สืบทอดมั่นคงถาวรสืบต่อไป แล้วก็ในวัดนี้ก็จะมีศาลาปฏิบัติธรรมซึ่งเป็น ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อ เขาเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพ่อปฐมเทศนาซึ่งเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะผู้คนก็จะเข้ามาขอพรแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จ นะคนเคยเรียกว่า หลวงพ่อใหญ่ นะก็จะมาขอกันเป็นประจำโดยสร้างด้วย หินปูนนะหน้าตัก9 ศอก 9 นิ้ว นะสูงประมาณ8 เมตร 50นั่นแล้วก็มีพระพุทธรูป หลวงพ่อองค์ดำทำด้วยศิลาแลงของกำแพงเพชร นะที่ให้ผู้คนมาตั้งจิตอธิษฐาน นะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขอพร ก็มักจะประสบความสำเร็จนะฉันก็ขอ กุศลบุญบารมีนะที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยศีลก็ดี ด้วยสมาธิก็ดีด้วยปัญญาก็ดีและบุญกุศลทุกสิ่งทุกประการก็ดี ขอจงเป็นตบะเดชะปัจจัยนำส่ง ให้ผู้ชม จะเจริญด้วยจตุรพรทั้งสี่อายุ ขอให้มียืนยาววรรณะขอมีผิวพรรณผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสุขใจพละ ขอให้มีพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิและเจริญด้วยโภคสมบัติพัฒนามงคล เกิดชาติใดภพใดคำว่าไม่มีอย่าได้พบ อย่าได้เจออย่าได้เจอมีแต่คำว่าเหลือกินเหลือใช้ทุกภพทุกชาติจนตราบเท่าเข้าสู่นิพพาน ทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย สร้างบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เที่ยวงานผูกพัทธสีมาตัดหวายลูกนิมิต ณ วัดป่าไทรงาม ตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร เริ่มงาน 30 ธันวาคม 2566 ถึง 7 มกราคม 2567 รวมงาน 9 วัน 9 คืน 30 ธันวาคม 2566 เวลา 10:09 น.พิธีเปิดงาน 7 มกราคม 2567 เวลา 12:39 น.พิธีตัดหวายลูกนิมิต ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต ผ้าป่าสามัคคี มีดตัดหวาย โรงครัว ธูปเทียนทอง อุปสมบทนาคหมู่และอื่นๆ ได้ที่ พระครูโสภณวชิรกิจ เจ้าอาวาสวัดป่าไทรงาม โทร 081-489-6617
เวลาสำหรับรายการส่องธรรมประจำสัปดาห์นี้หมดลงแล้วค่ะ แต่แน่นอนว่าเราจะพบกันแบบนี้ในทุกๆเช้าวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้ และขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียรัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ